ฝนตกหนักฟ้าผ่าลงแม่น้ำเงาของเสือยักษ์ย้ายลึกลับปรากฏขึ้นในป่าชาวบ้านตะโกนด้วยความหวาดกลัว ฝนยังคงตกปรอยๆเหนือหมู่บ้านเสียงฟ้าร้องดังเป็นระยะระยะชาวบ้านหลายคนรวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้าน พวกเขาพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงต่ำๆและกังวล คุณได้ยินไหม หนึ่งในผู้สูงอายุถาม เด็กๆยืนฟังด้วยความกลัว ผู้หญิงคนหนึ่งกังวลว่าฝนจะทำให้สัตว์นั้นเข้าใกล้บ้าน บางคนก็หัวเราะด้วยความไม่เชื่อแต่สายตาทุกคนเต็มไปด้วยความวิตก การสนทนานั้นดำเนินไปเรื่อยๆมีเรื่องเล่าเก่าของสัตว์ป่าลึกลับเสียงฟ้าร้องเสริมบรรยากาศให้รู้สึกระทึก บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆแต่ชาวบ้านก็ยังคงพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆอย่างต่อเนื่อง ฝนตกหนักบนหมู่บ้านเสียงเม็ดฝนกระทบพื้นดิน และหลังคากระทบหูอย่างต่อเนื่องแม่น้ำใกล้หมู่บ้านเริ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วน้ำไหลแรง และปั่นป่วนใบไม้สะบัดไปตามลมหมุนวนมีกิ่งไม้ลอยตามกระแสน้ำเงาของป่าข้างแม่น้ำคล้ายมีชีวิตเคลื่อนไหวไปตามหมอกหนาทึบริมฝั่งน้ำก้อนหินเปียกมันวาวสะท้อนแสงฝนน้ำบางส่วนกระเซ็นขึ้นทำให้พื้นดินลื่นช่วงเวลากลางคืนที่หมอกปกคลุมสร้างความรู้สึกไม่แน่นอนแม้ จะอยู่ในพื้นที่คุ้นเคยเสียงน้ำไหลแรง และเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดแม่น้ำเริ่มซัดแรงขึ้นเศษไม้และใบไม้ไหลตามกระแสน้ำพื้นดินริมฝั่งเริ่มทรุดตัวฝูงนกในป่าร้องกังวานเป็นระยะระยะคลื่นน้ำกระทบกับหินใหญ่เสียงดังกรอบแกรบสะท้อนไปไกล บางครั้งมุมมองหมอกหนาในป่าทำให้เกิดเงาลึกลับบางอย่างเคลื่อนผ่านน้ำ และต้นไม้มองไม่ชัดแต่ทำให้จิตใจระแวดระวังใบไม้สั่นไหว และน้ำพัดเศษไม้เหมือนมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวน้ำฝนตกหนักขึ้นทุกทีแสงฟ้าแลบผ่านเมฆหนาเผยให้เห็นน้ำที่ไหลเชี่ยว และสะพานไม้เก่าที่สั่นไหวตามแรงกระแสน้ำเสียงฟ้าร้องทวีความหนักแน่นผสมกับเสียงน้ำไหลทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แม่น้ำเหมือนมีชีวิตการเคลื่อนไหวของน้ำ และหมอกสร้างความรู้สึกว่ามีบางสิ่งจับตามองอยู่การอยู่ใกล้น้ำในคืนนี้ ไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปแรงดึงดูดของน้ำ และเสียงธรรมชาติสร้างความตึงเครียดชวนลุ้นระทึกทุกวินาทีน้ำไหลแรงขึ้นเศษไม้หมุนวนตามกระแสน้ำใบไม้ร่วงลงมากระทบผิวน้ำเป็นระลอกแสงฟ้าแลบส่องผ่านหมอกทำให้เงาในป่าข้างแม่น้ำดูเหมือนเคลื่อนไหวช้าๆเบื้องหลังความสงบชั่วคราวมีความอันตรายซ่อนอยู่ในทุกเสียงของธรรมชาติ ป่ามืดครึ้มฝนเพิ่งซาลงหมอกบางๆลอยเหนือพื้นดินแสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้สูงเพียงบางจุดทำให้เงาไม้ยาว และบิดเบี้ยวไปตามพื้นดินความเงียบในป่ากลายเป็นความตึงเครียดเสียงใบไม้สั่น และกิ่งไม้กระทบกันเบาๆเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่จากความมืดลึกของป่ามีสายตาแปลกๆส่องออกมาจากเงาสะท้อนแสงจางๆของดวงจันทร์แวบหนึ่งเหมือนว่าสายตานั้นเคลื่อนไหวตามเสียงลม และหมอกที่ลอยไปมามันไม่ชัดเจนแต่เพียงพอที่จะทำให้จิตใจระแวดระวัง ลมพัดแรงขึ้นเสียงใบไม้กระทบกันและเสียงกิ่งไม้หักบางเบาๆประกอบกับหมอกที่เคลื่อนช้าๆทำให้ทุกจุดในสายตาดูเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่เงาต้นไม้ และรากไม้คล้ายบิดตัวอย่างไม่เป็นธรรมชาติพื้นดินชื้น และเต็มไปด้วยเศษใบไม้ที่กระจายไม่เป็นระเบียบ บางครั้งสายตาที่จ้องมองปรากฏขึ้นใกล้ๆเหมือนกำลังสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของสิ่งรอบๆป่าหมอกหนาขึ้นเป็นระยะๆทำให้เห็นเพียงเงาคร่าวๆของต้นไม้ และเงาลึกลับที่เหมือนจะเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงธรรมชาติรอบๆน้ำหยดจากใบไม้เสียงสัตว์กลางคืนเสียงลมพัดผ่าน ทุกอย่างรวมกันสร้างความหวาดระแวง เงาที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆบางครั้งสลับกับความว่างเปล่าทำให้ยากจะระบุว่ามีสิ่งมีชีวิต หรือเพียงเงาของต้นไม้น้ำค้างบนใบไม้สะท้อนแสงจันทร์ เป็นประกายระยิบระยับคล้ายดวงตาเหล่านั้นส่องประกายมากขึ้นเมื่อหมอกเคลื่อนผ่าน ทุกวินาทีในป่านี้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทุกเสียงทุกเงาทำให้รู้สึกว่ามีบางสิ่งจับตามองอยู่จากความมืดไม่มีใครรู้ว่าป่ามืดนี้ จะเก็บความลับอะไรไว้แต่ทุกสิ่งล้วนเตือนว่าความสงบเป็นเพียงภาพลวงตา ฝนตกลงมาอย่างหนักเสียงฝนกระทบหลังคามุงจากดังเป็นจังหวะรัวๆไปทั่วหมู่บ้านท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนกำลังบดบังทุกสิ่งรอบตัวแสงสลัวจากโคมไฟเล็กๆแวบหนึ่งส่องผ่านละอองฝนทำให้หมู่บ้านดูทั้งเปียกชื้นและเปล่าเปลี่ยว ลมพัดแรงจนกิ่งไม้โค่นไหวฝุ่น และใบไม้ปลิวว่อนกลางสายฝนน้ำฝนไหลลงตามทางลาด และขอบหลังคาเป็นลำธารเล็กๆทุกเสียงรวมกันสร้างบรรยากาศตึงเครียดและไม่แน่นอนสายฝนทำให้เสียงอื่นๆในหมู่บ้านเบาลงทุกอย่างดูเงียบสงัดมีเพียงเสียงน้ำกระทบ และลมพัดผ่านที่ย้ำเตือนถึงความไม่ปลอดภัยความรู้สึกว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่รอบหมู่บ้านค่อยๆก่อตัวขึ้นฝนหนักจนราวกับล้างทุกอย่างแต่ก็ซ่อนความลับบางอย่างไว้ในความมืดพื้นดินแฉะและลื่นเป็นหย่อมๆลมพัดพาเศษใบไม้ และกิ่งไม้ให้โบกสะบัดไปมาเงาของบ้าน และกองไม้ในหมู่บ้านบิดเบี้ยวในแสงสลัวฝนทำให้ภาพทั้งหมดดูเหมือนภาพฝันร้ายช้าๆทุกสิ่งเหมือนมีชีวิตของตัวเอง ชวนให้ระแวงทุกฝีเท้าและทุกเสียงที่แตกต่าง น้ำท่วมเล็กๆตามร่องทางและพื้นดินทำให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยเงาสะท้อนแสงโคมไฟแสงเล็กๆในความมืดกระจายเป็นจุดเล็กๆในสายตาทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนว่าฝน และหมู่บ้านกำลังเล่าเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงฝนยังคงรัวแรงอย่างต่อเนื่องลมพัดแรงมากขึ้นจนเสียงหลังคาร้องระงมฝนที่ตกหนักไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่มันสร้างความตึงเครียดในใจผู้เฝ้ามองหมู่บ้านเปียกชื้น และเปล่าเปลี่ยวกลายเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเข้ามาใกล้ ฝนยังคงตกหนักพายุทำให้หมู่บ้านมืดลงกล้องค่อยๆเคลื่อนจากหมู่บ้านไปยังป่าหนาทึบเสียงฝนกระทบใบไม้ปกคลุมเสียงหัวใจเต้นของผู้ชมกล้องโฟกัสไปที่พุ่มไม้หนาดวงตาส่องแสงสีเหลืองอมเขียวปรากฏอยู่เบื้องหลังใบไม้ที่เปียกน้ำแสงสะท้อนบนหยดน้ำเพิ่มความระยับและความลึกลับสัตว์ป่าค่อยๆเคลื่อนไหวลมหายใจของมันทำให้หมอกในป่าสั่นไหวชาวบ้านในฉากก่อนหน้านี้ยังคงห่วงใย และกังวลเสียงฝีเท้าเบาๆของสัตว์ และเสียงน้ำไหลเบาๆสร้างความตึงเครียดจนกระทั่งสัตว์ตัวนั้นหายไปในความมืดเหลือเพียงดวงตาที่จ้องมอง ฝนเริ่มเบาลงเล็กน้อยแต่ป่ายังคงมืดและชื้นกลุ่มชาวบ้านถือคบไฟ และไม้พลองเดินอย่างระมัดระวังเสียงฝีเท้าเหยียบใบไม้เปียก และกิ่งไม้หักเป็นจังหวะเบาๆเสียงลม และหมอกหนาเพิ่มความลึกลับพวกเขาหยุดเป็นระยะระยะมองไปรอบๆดวงตาที่ส่องแสงบางครั้งปรากฏอยู่ในระยะไกลทำให้หัวใจเต้นแรงกล้องสลับโฟกัสระหว่างชาวบ้านที่กังวลกับเงามืดลึกลับที่เล็ดลอดอยู่ในหมอกแสงคบไฟสะท้อนบนหยดน้ำ และใบไม้ทำให้ภาพเหมือนภาพวาดเสมือนจริงการเคลื่อนไหวช้าๆของกลุ่ม และสัตว์ป่าที่แอบมองสร้างความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง กลุ่มชาวบ้านเดินลึกเข้าไปในป่าจนพบช่องถ้ำเล็กๆที่แสงสีทองอมฟ้าแผ่ออกมาจากภายในหมอกจางๆลอยออกมาอย่างช้าๆทำให้ถ้ำดูมีชีวิตกำแพงถ้ำเต็มไปด้วยสัญลักษณ์โบราณ และลวดลายเรืองแสงบางส่วนแสงสะท้อนบนใบไม้เปียก และหยดน้ำบนพื้นป่าทำให้ภาพดูเหมือนภาพวาดชาวบ้านชะงักมองด้วยความตื่นเต้น และหวาดระแวงเสียงลมพัดผ่านปากถ้ำ และเสียงหยดน้ำก้องสะท้อนสร้างบรรยากาศลึกลับและชวนค้นหากล้องเคลื่อนเข้าใกล้สัญลักษณ์บนกำแพงอย่างช้าๆเผยรายละเอียดของรอยแกะสลักที่เหมือนมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ กลุ่มชาวบ้านก้าวเข้าไปใกล้ผนังถ้ำดวงตาของพวกเขาส่องประกายระยิบระยับในแสงสีทองอมฟ้าสัญลักษณ์โบราณเรืองแสงอย่างอ่อนๆทำให้เกิดประกายไฟเล็กๆและหมอกบางๆลอยขึ้นมา พวกเขาชะงักมองด้วยความตื่นเต้น และหวาดกลัวหัวใจเต้นแรงเสียงน้ำหยด และเสียงลมพัดผ่านถ้ำทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งขึ้น ชาวบ้านบางคนพยายามสัมผัสผนังอย่างระมัดระวังขณะที่แสงสัญลักษณ์ตอบสนองเหมือนมีชีวิตหมอก และประกายไฟรอบๆเพิ่มความลึกลับกล้องซูมใกล้มือ และดวงตาของพวกเขาเผยอารมณ์ผสมระหว่างความหวาดกลัวและความตื่นเต้น เสียงพึมพำเบาๆของชาวบ้าน และเสียงแสงสัญลักษณ์กระทบกับหินทำให้ผู้ชมรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในถ้ำ แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนผิวน้ำของแม่น้ำหมอกจางๆลอยเหนือน้ำกลุ่มชาวบ้านยืนตระหนกเมื่อเห็นเสือยักษ์ย้ายปรากฏตัวจากความมืดร่างของมันใหญ่โตและสง่างามขนของเสือเปียกหมอก และน้ำดวงตาส่องแสงสีเหลืองอมทองทำให้เกิดประกายระยิบระยับในความมืดเสือยักษ์ย้ายเคลื่อนไหวช้าๆแต่มั่นคงลมหายใจ และเสียงฝีเท้าของมันสะท้อนในป่า และแม่น้ำทำให้ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดชั่วขณะชาวบ้านบางคนถอยหลังขณะที่บางคนยกคบไฟขึ้นเพื่อส่องสว่างรู้สึกถึงความกลัวและความยิ่งใหญ่ของสัตว์กล้องซูมใกล้ใบหน้าและดวงตาของเสือเผยพลัง และความลึกลับของมันแสงไฟจากคบไฟสะท้อนบนหยดน้ำที่เกาะขนทำให้ภาพเสมือนมีชีวิต ชาวบ้านยืนนิ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมองเสือยักษ์ย้ายที่สง่างาม แต่เต็มไปด้วยพลังพวกเขากลืนน้ำลายอย่างตึงเครียดมือบางคนสั่นเล็กน้อยจากความกลัวกล้องสลับโฟกัสระหว่างใบหน้าที่เต็มไปด้วยความลังเลของชาวบ้าน และดวงตาเปล่งประกายของเสือยักษ์ย้ายทุกการเคลื่อนไหวของมันเต็มไปด้วยความระมัดระวังแต่ทรงพลัง บางคนยกคบไฟขึ้นเพื่อส่องสว่างแต่ก็รู้สึกถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นทันทีพวกเขาเดินช้าๆด้วยความระวังเสียงฝีเท้าตัวเอง และเสียงน้ำไหลผสมกับเสียงลมหวิวจากป่าทำให้หัวใจเต้นแรง เสือยักษ์ยืนสงบนิ่งสังเกตการชาวบ้านด้วยสายตาที่ฉลาด และตื่นตัวแสงไฟสะท้อนบนขนเปียก และหยดน้ำรอบๆทำให้ภาพเหมือนมีชีวิตกล้องเคลื่อนช้าๆเผยความตึงเครียดและความงามของสัตว์ เสือยักษ์ย้ายยกเท้าอย่างช้าๆไปแตะหินเรืองแสงบนฝั่งแม่น้ำทันทีที่ชาวบ้านยืนตะลึง เมื่อเท้าสัมผัสหินสัญลักษณ์บนหิน และกำแพงรอบๆสว่างวาบขึ้นเสียงกระซิบบางๆเหมือนลมผ่านป่าผสมกับประกายไฟเล็กๆที่ลอยขึ้นมาในหมอกหมอกล้อมรอบและแสงสะท้อนบนหยดน้ำบนขนเสือ ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนมีชีวิตทุกสายตาของชาวบ้านจับจ้องไปที่เสือและหินอย่างหวาดกลัวและตื่นเต้นกล้องซูมใกล้เท้าเสือและสัญลักษณ์เผยรายละเอียดลวดลายโบราณที่ส่องสว่าง และลายเส้นที่เหมือนซ่อนความหมายบางอย่างอยู่เสือยักษ์ยืนสงบเหมือนเป็นผู้พิทักษ์ของพลังลึกลับนี้เสียงหัวใจเต้นของชาวบ้าน และเสียงน้ำไหลผสมกับเสียงหมอกสร้างบรรยากาศลึกลับและยิ่งใหญ่ แสงสว่างจากสัญลักษณ์บนหินและผนังถ้ำส่องลงบนหน้าของชาวบ้านพวกเขาเงยหน้ามองเสือยักษ์ย้ายดวงตาของพวกเขาส่องประกายความตระหนักและความอัศจรรย์ บางคนก้าวถอยเล็กน้อยแต่หัวใจเต็มไปด้วยความเข้าใจว่าพลัง และความลึกลับนี้ไม่ได้เป็นภัยตรงๆแต่เป็นสิ่งที่ควรเคารพเสือยักษ์ยืนสงบส่องแสงและพลังของมันสะท้อนบนหมอก และน้ำหยดรอบตัวกล้องสลับระหว่างใบหน้าชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความตระหนัก และดวงตาของเสือที่ฉลาดและลึกลับเสียงน้ำไหลและลมพัดเบาๆสร้างบรรยากาศสงบ แต่ทรงพลังชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่า พวกเขากำลังเผชิญกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และโบราณกว่าที่พวกเขาจะเคยจินตนาการ แสงแรกของรุ่งสางส่องผ่านหมอกป่าบางๆกลุ่มชาวบ้านยืนเงียบสงบมองเสือยักษ์ย้ายค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปในความมืดของป่า หมอกปกคลุมร่างของมันทำให้เสือยักษ์ย้ายค่อยๆหายไปจากสายตาเหลือเพียงแสงสะท้อนบนหยดน้ำและใบไม้เปียกชาวบ้านถอนหายใจเบาๆด้วยความโล่งใจ และความตื่นตาตื่นใจพวกเขาเริ่มเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ และความลึกลับของสัตว์ กล้องค่อยๆถอยออกจากหมู่บ้าน และแม่น้ำเผยให้เห็นป่าที่เงียบสงบ และหมอกบางๆค่อยๆจางหายไปแสงแดดแรกเริ่มส่องลงบนธรรมชาติ เสียงน้ำไหลและนกร้องเบาๆทำให้บรรยากาศสงบ และสมบูรณ์แบบสร้างความรู้สึกว่าป่ากับเสือยักษ์ย้ายยังคงอยู่เหนือกาลเวลาและมนุษย์ หลังจากเสือยักษ์ย้ายหายไปในหมอกชาวบ้านเริ่มเดินกลับหมู่บ้านอย่างเงียบๆแสงอรุณสาดส่องผ่านต้นไม้และหมอกบางๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสงบ และความเข้าใจพวกเขามองไปรอบๆป่ารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ และความลึกลับของธรรมชาติ เสียงน้ำไหลและนกร้องเป็นฉากหลังขณะที่คบไฟที่บางคนถือค่อยๆมอดลงความเงียบ และแสงอรุณสร้างบรรยากาศอบอุ่นและสมบูรณ์ กล้องเคลื่อนตามกลุ่มชาวบ้านจากด้านหลังเผยให้เห็นหมู่บ้านที่เริ่มปรากฏในระยะไกลแสงแดดแรกส่องถึงหลังคาไม้และพื้นดินเปียกฝน ชาวบ้านยิ้มและแลกเปลี่ยนสายตาแห่งความเข้าใจ และความเชื่อมโยงต่อป่า และสัตว์ป่าความรู้สึกของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวัง และความเคารพต่อสิ่งลึกลับที่พวกเขาได้พบ แสงอรุณสาดส่องไปทั่วหมู่บ้านแม่น้ำสะท้อนแสงทองอ่อนๆเด็กๆเล่นหัวเราะอยู่ใกล้แม่น้ำอีกครั้งขณะที่ผู้ใหญ่เฝ้ามองด้วยรอยยิ้ม บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและความอบอุ่นหลังจากความลึกลับ และความตื่นเต้นที่ผ่านมาหมู่บ้านกลับสู่ชีวิตปกติ กล้องแพนช้าๆตามเด็กๆที่เล่นน้ำ และวิ่งไปรอบๆริมฝั่งสายน้ำไหล และเสียงนกร้องเป็นฉากหลังแสงอรุณสะท้อนบนใบไม้เปียก และพื้นดินสร้างภาพเหมือนภาพวาด ชาวบ้านหัวเราะและพูดคุยกันบรรยากาศสงบ และเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติสื่อถึงความเข้าใจ และความเคารพที่พวกเขาได้เรียนรู้จากเสือยักษ์ย้ายและป่า กล้องค่อยๆเคลื่อนขึ้นสูงเผยให้เห็นหมู่บ้านทั้งหมดจากระยะไกลท่ามกลางแสงอรุณและหมอกบางๆ ป่าลึกลับที่เสือยักษ์อาศัยอยู่ปรากฏอยู่ด้านหลังหมอกลอยเล็กๆ รอบยอดไม้แสงแรกของวันส่องผ่านสร้างบรรยากาศลึกลับและสงบในเวลาเดียวกัน หมู่บ้านเงียบสงบเด็กๆและผู้ใหญ่ปรากฏเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาป่าด้านหลังยังคงปกป้องความลึกลับของสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติ เสียงน้ำไหลเบาๆ และนกร้องเป็นฉากหลังกล้องค่อยๆดึงออกกว้างขึ้นเพื่อเผยทั้งภูมิทัศน์สื่อถึงความยิ่งใหญ่ และความสงบของโลกใบนี้ ภาพสุดท้ายคงอยู่ชั่วขณะสร้างความรู้สึกว่าป่าและสัตว์ลึกลับยังคงมีชีวิต และหมู่บ้านยังคงอยู่เคียงข้างธรรมชาติอย่างกลมกลืน